โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ จัดตั้งขึ้นตามดำริของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปีพุทธศักราช 2521 เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนครราชสีมา แห่งที่ 4 เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตั้งอยู่ริมถนนสุรนารายณ์ ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากตัวเมืองระยะทางประมาณ 12.5 กิโลเมตร โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์มีบทบาทหน้าที่หลักที่สำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณลักษณะในการเป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผลความสำเร็จในการดำเนินงานที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นว่า โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ได้พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ ตัวอย่างเช่น การส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอล ได้รับรางวัลจากการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ผลงานล่าสุด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ในการแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียน ธนาคารออมสินในระดับประเทศ การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการ True AMAT ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเหรียญทองในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี การประกวดระเบียบแถวของลูกเสือ เนตรนารี ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด ประเภท เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ การประกวดกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี ในระดับม.ต้น และม.ปลาย การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งและเพลงพระราชนิพนธ์ได้รับรางวัลเหรียญทองในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี การพัฒนานักเรียนเรียนรวมประเภทออทิสติกจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทาน และการวาดภาพระบายสี การแข่งขันกรีฑานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 31 ได้รับรางวัลเหรียญทอง กระโดดไกล รุ่นอายุ 18 ปีชาย ในด้านการจัดการเรียนการสอน ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามความต้องการของผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการพัฒนาทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 เช่น การคิด การแก้ปัญหา และการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการที่พร้อมใช้งาน นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงศักยภาพของตนเองทั้งในวิชาการ ดนตรี กีฬา เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง โดยเน้นให้ครูและผู้ปกครองร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนในความดูแลทั้งด้านการเรียนและความประพฤติ มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน 100% การประชุมผู้ปกครองเครือข่าย การประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน ทำให้สามารถพัฒนาและลดปัญหาด้านต่างๆของผู้เรียนเป็นรายบุคคลได้อย่างต่อเนื่อง จากผลงานที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ได้พัฒนาในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เตรียมผู้เรียนให้เป็นประชากรที่มีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและสังคม เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวไปสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล